ตอนนี้เราก็มาถึงที่ศาลาสมุยรีสอร์ทแล้วนะคะ เข้ามาในรีสอร์ทก็จะเจอลานจอดรถเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้ามาเช็คอินก่อนนะคะ ที่ แผนกต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาเช็คอินก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ สปาก็บริเวณรอบๆโรงแรมนะคะ ก็จะ ค่อนข้างร่มรื่นนะคะ เพราะว่าตรงนี้ที่นี่จะเป็นรีสอร์ท เดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักของเรากันนะคะ
ด้านบนนะคะจะเป็น คลาสเรียนโยคะของที่โรงแรมนะครับ
อ๋อ
มีทุกวันเริ่มห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ อันนี้จะเป็น complimentary ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
ด้านล่างจะเป็นฮิปฮอปกับว่ามี
ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างจะเป็นส่วนของสปานะครับ เปิดสิบ
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ครับตรงนี้เลยครับตรงจุดข้างหน้าตรงนี้ เปิดทุกวันสิบโมงสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ
อ๋อด้านนี้สปา <laughs>
<laughs> ยัง
สปาจะมีที่เดียวตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับขวามือจะเป็นในส่วนของ reception ก็ให้คำปรึกษา ว่าคุณแอนต้องการนวดแบบไหนมีน้ำมันกลิ่นไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถสอบถามกับพนักงานได้เลยนะครับเขาก็จะคอยคำแนะนำจริงๆแล้วนอกจากสปาเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นนวด
โอเค
four hand นวดกึ่งร้อนกึ่งบำบัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนวดนะครับ ก็จะเป็นห้องแยกสัดส่วนเป็น private เรียบร้อย
อ๋อ อันนี้จะเป็นห้องนวด โอเคค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่พักนะคะ ห้อง โรงแรมก็ค่อนข้างร่มรื่นเนาะ
นี่เดี๋ยวคุณแอนแล้วก็วีจะขออนุญาต mention ในส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับ ร้านอาหารหลักของคุณแอนเนี่ยฮะทาน breakfast ร้านดินเนอร์ด้านล่างนะครับ ติดหาดเลยนะครับ อยู่ขวามือของคุณลูกค้าในตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
breakfast ก็จะเสิร์ฟเจ็ดถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะฮะ หลังจากนั้นก็จะเสิร์ฟเป็นเมนู lunch แล้วก็ดินเนอร์ต่อเรื่อยๆเลยนะฮะ
โอเค ค่ะ
last order สี่ทุ่มครึ่งสระว่ายน้ำส่วนกลางเนี่ยครับ เราจะมีสองสระนะครับ
ค่ะ
อ่าคุณแอนครับเรามี Happy Hour สองเวลานะครับ
ค่ะ
ที่ที่ร้านอาหารแล้วก็ตรงบาร์ด้านล่างนะฮะสองถึงสามโมงก็จะเป็นตรง beach bar แล้วก็ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มจะเป็นในส่วนของร้านอาหารนะครับจะเป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ
ตัวตึกแล้วตึกจะปิดเทอมเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลว่า
อืม
จะเป็นลักษณะของลูกลูกค้าบนจะมองเห็นหรือเปล่าเพราะทุกห้องที่เป็นพูลวิลล่าเนี่ยฮะเราสร้างแล้วก็ดีไซน์เป็นลักษณะของ
ค่ะ
ห้องพักส่วนตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอเคค่ะ
บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวไม่อยากให้พนักงานเข้ามารบกวนนะครับขณะเข้าพักรบกวนแขวนน้องลิงตัวนี้ฮะ
ค่ะ อ่า นี่เป็นน้องลิง
ไว้ที่หน้าประตูด้านหน้านะครับแม่บ้านหรือว่าพนักงานเนี่ยเขาจะไม่มารบกวนจนกว่าคุณแอนแล้วก็ครอบครัวครับ
โอเค
โอ้ยน้อง
เอาน้องลิงเนี่ยออกจากประตูเขาถึงจะมาเรียกทำความสะอาดห้องพักนะครับ
โอเค ได้ค่ะ
เรามาอยู่ที่ศาลาเสวยเชิงมน
ค่ะ มีอะไรบ้างคะในห้อง
ตรงนี้เป็นที่นอนค่ะ
อ
แล้วก็มีที่นอนเล็กๆตรงนู้นด้วยค่ะ
ืม อ๋อ จะเป็นโซฟาเบดนะคะตรงนี้จริงๆมันจะเป็นโซฟาแต่ว่าทำเป็นที่นอนได้นะคะ
แล้วนี่ก็ แล้วนี่ก็คือเอาไปก่อนเอาไปก่อน
โอเคค่ะ เปิดให้ดูหน่อยสิคะ มีอะไรบ้างในตู้เสื้อผ้า
ก็มีเสื้อค่ะ
เออ มีเสื้อของเรา เอ้า เปิดดูหน่อย มีร่ม แล้วก็มีอะไรอีกคะ เขาให้อะไรมามั่ง มีร่มมีรองเท้า
เออ
เดินในห้องใช่ไหมคะ มีกระเป๋าให้เดินชายหาดนะคะ อ่ะค่ะ ต่อไปตู้นู้นมีอะไรคะ มีอีกตู้หนึ่งใช่ไหมคะ ตู้นี้เป็นอะไรนะ
ตรงนี้เป็นอาหาร
อ๋อ ตู้นี้ก็จะมีตู้เซฟนะคะ แล้วก็จะมีกา ตู้เย็น มีแก้วน้ำให้นะคะ แล้วนี่อะไรเอ่ย กล่องอะไร อ๋อ ก็จะเป็นพวกเหล้านะคะ โอเคค่ะ
ต่อไปไปดูห้องน้ำนะคะ
อ่า มาดูห้องน้ำ
ห้องน้ำตรงนี้สามารถล็อกได้ค่ะ
โอเคค่ะ เปิดเลยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นอ่างค่ะแล้วตรงนี้เป็นชักโครก
เป็นอ่าง
นี่ก็เป็นกระดาษชำระนะคะ
โอเค มีที่ตักผ้า
นี่ก็ที่อาบน้ำแบบไม่ได้นั่งค่ะ
โอ้ อาบน้ำกลางสวนเลยนะคะ เรา
แล้วอันนี้ก็คืออ่างแปรงฟัน
อ่างล้างหน้านะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
มีอะไรให้มั่งเนี่ย ก็จะมีขวดน้ำแก้วน้ำ
ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นข้างนอกแล้วก็มีสระว่ายน้ำมีเก้าอี้นั่งค่ะ
อืม ก็จะเป็นสระ มีเก้าอี้ให้นะคะ ห้องพักที่เราจองเป็นแบบ Garden Pool Villa นะคะ จุดเด่นของโรงแรมนี้เป็นสไตล์รีสอร์ทนะคะ จำนวนห้องพักมีไม่มากค่ะ ก็คือประมาณ หกสิบ กว่าห้องนะคะ มีชายหาดส่วนตัวนะคะ แล้วก็ผู้คนไม่พลุกพล่านมากค่ะ เจ้าหน้าที่ให้ที่นอนเตียงเสริมมาหนึ่งที่นะคะ นอนได้กว้างมากเลย เตียงก็น่าจะประมาณหกฟุตบวกเตียงเสริมอีกนะคะ นอนกันสี่คนกลิ้งได้สบายเลยนะคะ ก็ไม่คิดค่าบริการด้วยค่ะ ฟรี สระว่ายน้ำน่าเล่นมากนะคะ มาดูหน้าห้องไปรกนิดนึงนะคะ นี่ นี่หน้าห้องของเรานะคะ อ่างก็จะอยู่ข้างใน ช่วงค่ำตรงริมหาดนะคะ ทางโรงแรมก็จะฉายหนังให้ดูเกือบทุกคืนนะคะ วันนี้ดูเรื่อง Maleficent กันค่ะ ตอนนี้เราจะมาทานอาหารเช้านะคะ ที่ของโรงแรมกันเลยนะคะ อันนี้เป็น ตรงนี้จะเป็นนมนะคะ ซีเรียลนะคะ แล้วก็พวกโยเกิร์ตอะค่ะ ตรงนี้เป็นเนยนะคะ เนยแข็ง แล้วก็จะมีแยมสตรอเบอรี่ แยมรสส้ม ขนมปังนะคะ จะมีขนมปังปิ้งด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกครัวซองนะคะ แล้วก็มาในส่วนตรงนี้จะเป็นผลไม้ ตรงนี้จะเป็นเมนู à la carte นะคะ คือท่านหนึ่งสามารถเลือกได้สองเมนูนะคะ ที่เป็นในส่วนของ à la carte แล้วก็จะมีผลไม้ให้นะคะ แล้วก็มีสลัด มีแฮม มีไส้กรอก แล้วก็มีชีสนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดอะค่ะ เอ่อ ในส่วนของบุฟเฟ่อาจจะดูน้อยๆนะคะ อาหารเช้าเราเขาจะเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะคะ เมนูละสองจาน ท่านละสองจานนะคะ ส่วนเด็กเนี่ยก็ทานฟรีคนหนึ่ง อายุตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปเสียค่าเสียตังค์นะคะ สี่ร้อยบาท นี่เขาเรียกอะไรนะคะ คุณพ่อสั่งอะไรมานะคะ
Egg Benedict
พ่อลืมชื่อนะคะ ส่วนแม่ยังทานบุฟเฟ่ของโรงแรมอยู่ à la carte ของแม่คือ ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว ส่วนของพี่ทาร่าคืออะไรคะ ข้าวต้มหมูสับค่ะ
บอกว่าให้ใส่
ตอนนี้พนักงานกำลังจัดโต๊ะดินเนอร์กันอยู่นะคะ วันที่เรามานะคะ อากาศดีมากนะคะ โรงแรมจะมีชายหาดส่วนตัวนะคะ ก็จะมีกิจกรรมมากมายให้เล่น ที่เราเล่นกันอยู่นี่ก็คือจะเป็น surfboard นะคะ บอร์ดยืนพายนะคะ ตรงนี้มีหลายกิจกรรมให้เลือกเล่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือพายัค surfboard ตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีฉายหนังกลางแปลงตรงริมหาดนะคะ แล้วบางวันก็จะมีโชว์ควงไฟให้ชมด้วยค่ะ ที่นี่เหมาะกับครอบครัวและคู่รักนะคะ ที่ไม่ต้องการความวุ่นวายมากนะคะ โดยส่วนตัวแล้วชอบที่นี่มากเลยค่ะ พนักงานบริการและก็ดูแลดีมากๆเลยค่ะ ใครที่ต้องการมาสมุยและหาที่พักแนะนำที่นี่เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวัง ขอจบคลิปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย